สำหรับใครที่จะมาทานที่ร้านนะครับผมก็ที่ร้านเนี่ยก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์299 บาทนะครับผมไม่อั้นไม่จำกัดเวลาเครื่องดื่มฟรีนะครับผม แล้วก็พิเศษมากๆนะครับผมทางร้านเนี่ยเขามีโปรโมชั่นมา 4 ท่านครับผมรับฟรีเลยครับเป็ดย่าง 1 จานแบบนี้โปรโมชั่นนี้นะครับผมมีถึงสิ้นเดือนมิถุนายนเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะฮะเราวันนี้ผมจะพาทุกคนมากินสุกี้ชาบูบุฟเฟ่ราคา 299 บาทกับที่นี่ครับผมสุกี้เฮาส์จังหวัดราชบุรีครับเข้าไปดูข้างในกันเลย ตอนนี้เราก็เข้ามาในร้านแล้วนะครับผมในร้านเนี่ยก็จะเป็นห้องแอร์บรรยากาศเย็นๆสบายเลยนะฮะมีโต๊ะให้เลือกมากมายเลยทีเดียวเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเมนูที่นี่จะมีอะไรน่ากินบ้างนะครับผม เข้ามาถึงนะครับทุกคนเราก็จะต้องมาติ๊กเมนูก่อนนะครับใครอยากกินอะไรก็ติ๊กมาได้เลยนะครับผมที่นี่มีครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นหมูเนื้อไก่มีกุ้งมีปลาหมึกนะครับผมแล้วก็มีอาหารทานเล่นอย่างอื่นอีกมากมายเลยทีเดียวและที่สำคัญครับผมติ๊กได้เรื่อยๆสั่งได้เรื่อยๆเพราะว่าเขาไม่จำกัดเวลาและตอนนี้ผมก็สั่งมาแล้วนี่แค่นี้เดี๋ยวกินไม่หมด แล้วก็พิเศษมากๆนะครับผมทางร้านเนี่ยเขามีโปรโมชั่นมา 4 ท่านครับผมรับฟรีเลยครับเป็ดย่าง 1 จานแบบนี้โปรโมชั่นนี้นะครับผมมีถึงสิ้นเดือนมิถุนายนเลยนะครับ ไป ละมุนมากๆทีนี้ครับผมน้ำซุปเขาก็จะมี4รสชาตินะครับผมจะมีน้ำซุปดำน้ำซุปใสต้มยำแล้วก็เย็นตาโฟครับ มาครับเดี๋ยวมาลองอันแรกกันเลยครับเป็นเนื้อนะครับน้ำซุปเย็นตาโฟครับ นี่พริกกระเทียมแน่นๆไป อร่อยครับน้ำจิ้มหอมมากต่อไปครับนี่เป็นเนื้อสไลด์นะครับบางๆเลยจุ่มลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำจิ้ม เดือดๆอย่างนี้ ไป ปูอัดทรงเครื่องนะครับเดี๋ยวเราใส่เราลองมาจัดกันนี่ ทริคในการกินชาบูน้ำดำให้อร่อยครับต้องเอาหมูลงไปจุ่มในไข่อย่างนี้ครับ นี่ จะทำให้หมูนุ่มขึ้นนะครับลงหม้อได้เลย นี่ครับได้แล้ว มาให้ ร้อนๆนะครับนี่น้ำจิ้มเต็มๆอย่างนี้ไปทุกคน โคตรนุ่ม ไป ผมนะกินบะหมี่ลวกเปล่า นี่ครับวันนี้เป็นปูอัดทรงเครื่องนะครับดูจะมีกุ้งเนื้อกุ้งเลยนะครับข้างในด้วยนี่ ขอน้ำจิ้มช่ำๆหน่อยนะครับทุกคนไป ไป ยังครับยังไม่หมดครับเรายังมีอีกหนึ่งเมนูครับผมเป็น signature ของทางร้านด้วยครับนี่ครับเป็นหอยจ้อปูครับ นี่ลูกใหญ่ๆเนื้อแน่นๆอย่างนี้ครับทุกคนอันนี้เป็นราคาจานเล็ก120 บาทนะครับผมอันนี้ต้องสั่งแยกนะครับเป็น à la carte ไม่ได้รวมในบุฟเฟ่ต์นะฮะมาเรามาลองกันครับนี่ ติดทิมหมดเลย นี่ครับ ไปทุกคน แน่นๆ ร้อนร้อน สำหรับใครที่จะมาทานที่ร้านนะครับผมก็ที่ร้านเนี่ยก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์299 บาทนะครับผมไม่อั้นไม่จำกัดเวลาเครื่องดื่มฟรีนะครับผมสำหรับเด็กนะครับสูงไม่เกิน100 เซนเนี่ยทานฟรีครับผมสูงไม่เกิน130 เซนจะคิดครึ่งราคาครับผมนอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นราคาผู้ใหญ่นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าของที่นี่เยอะแยะมากมายนะครับผมในราคา299 บาทนะครับผมก็จะมีน้ำซุปให้4แบบน้ำจิ้ม2อย่างนะครับผมแล้วก็รสชาติอาหารเนี่ยดีเพราะเขาใช้ ของดีวัตถุดิบเน้นมาโดยเฉพาะเลยนะครับเปิด 10 โมงนะครับปิด 4 ทุ่มไม่มีวันหยุดครับพิกัดร้านก็จะตั้งอยู่ที่ถนนท้าวอู่ทองก่อนถึงปั๊มปตทนะครับผมใกล้กับสถานีรถไฟตัวเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับหรือถ้าใครมาไม่ถูกเนี่ยก็ลอง search ใน Google Map ได้เลยว่าสุกี้เฮาส์จังหวัดราชบุรีครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาทางจังหวัดราชบุรีนะครับผมหรือว่าใครที่อยากจะทานบุฟเฟ่ครับผมอาหารดีๆคุณภาพดีๆครับผมอิ่มไม่อั้นไม่จำกัดเวลาในราคา299 บาทกันที่นี่สุกี้เฮาส์จังหวัดราชบุรีอร่อยแน่นอนพี่หนวด confirm